คุยเกี่ยวกับเรื่องรัชกาลที่ห้าเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
ซึ่ง คุณสยามเนี่ย ก็คุยกันคุยไปคุยมาก็ถูกคอกัน
ครับ
ก็เลยชวน
กับคุณหมอประเสริฐ
ไป เที่ยวครับ
ครับ
เพราะคุณหมอประเสริฐเป็นเจ้าของ สายการบินบางกอกแอร์เวย์
อ๋อ อ๋ออยู่ที่ศรีลังกาเจอกันที่ศรีลังกา
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็เลยชวน คุณสยามเนี่ยไปเที่ยวที่นอร์เวย์
อ๋อ
ครับ อันนี้พอไปนอร์เวย์ก็ ไปนอร์ทเคป
ครับ
แหลมเหนือนะไปได้ไปแหลมเหนือ
อืม
อันนี้ไปเจอรูปปั้นของนโปเลียนนโปเลียน
อืม
จอมพล จักรพรรดินโปเลียน
ครับ
มีรูปปั้นอยู่ที่นั่น ซึ่ง คุณสยามกับทางคุณหมอเสริฐเขาก็ งงว่าเอ๊ะนโปเลียนนี่ ไม่เคยมาไม่ใช่ไม่เคยมาที่แหลมเหนือเลย
เป็นใคร เออ
ทำไมมีรูปปั้นอยู่
ครับ
อ่า อันนี้
เออ
พอ เอ๊ะทีรัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมาทั้งสองครั้ง
เออ
ทำไมไม่มีรูปปั้นอะไรเนี่ย
เออ เออเออ
ก็เลยอยากจะได้รูปปั้น
เออ
รัชกาลที่ห้า
ครับ
ก็เลย คุณหมอเสริฐก็เลยกับคุณสยามก็เลยมาติดต่อที่กรมศิลปากร
ครับ
<laughs> กรมศิลปากรให้ผมปั้นรัชกาลที่ห้า
อื
ให้ออกแบบ
มอืมอืมอันนี้กี่ปีมาแล้ว เหตุการณ์เนี้ย ถึง50ได้ไหมถึง
ไม่ถึง
40 30
ประมาณนั้นนะประมาณ30 ปีครับครับ
ประมาณ 30-40 ปีครับ
แล้วก็30กว่าปีนะประมาณนั้น
30 กว่าปี
อันนี้ก็ ผมก็ปั้นแล้วปั้นเสร็จแล้วก็
ครั้งแรกใช่ไหมครับที่ปั้น
ใช่ครับแล้วก็
ปี ตอนช่วงเวลานั้นโยมอาจารย์อายุประมาณเท่าไหร่ครับจำได้ไหม ตอนปั้นรัชกาลที่5ของโยมอาจารย์ ประมาณ40ต้นๆเนาะ
40กว่า
40 ต้นๆอืม
10กว่าครับ 40กว่า แล้วนี่ก็ ต่อมาก็ คือเพราะเรามีใจที่เคารพ และนับถือรัชกาลที่ห้าอยู่แล้ว
ครับ
ก็ ผมก็เลยได้ปั้นอีกองค์หนึ่งรัชกาลที่ห้า
เออ
เอาไว้ที่ สวีเดน
สวีเดนอ๋อ
ต่อมาแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ไม่กี่ปีมานี้ก็เกี่ยวกับมิสเตอร์คานบ็อกเนี่ยทาง
อืม คานบล็อกเนี่ย
คานบ็อก
อืม
ทางคุณสยามนี่แหละ เขาก็ค้นคว้าเกี่ยวกับไอ้
พระบรมสา
หนังสือ หนังสือเกี่ยวกับ
หนังสือก่อน
ประวัติต่างๆของรัชกาลที่ห้าด้วยแล้วก็อะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เขียนไปเขียนมาก็เนี่ยเกี่ยวกับมิสเตอร์คานบ็อกเคยเข้ามาในเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
รัชกาลที่ห้า ให้ไปจำนวนหนึ่ง
อืม
ให้ เพื่อที่จะเดินทางไปสำรวจที่เชียงใหม่
อ๋อ
ตอนนั้น
ให้คานบล็อกไป
ใช่ใช่ฮะ ผมก็ไม่คิดว่า เขาจะเป็นศิลปินคนหนึ่งนะมิสเตอร์การบอกเขียนรูปเก่งมากๆ
อืม อ๋อ
drawing นี่โอ้โหเขียนรูปนี่เป๊ะเลย มันไม่ใช่แค่ว่าเขียนเหมือนอะไรนะ ในรูปนั้นนะมีจิตวิญญาณของในสิ่งที่เขาเขียน
โอ้โห
ผมไม่เห็น เขียน ชาวพม่าคนหนึ่ง สักสักสัก เต็มตัวเลยเหมือนใส่เสื้อเลยนะ โอ้โหสวยมากๆคานบล็อกเนี่ยใช่ใช่ฮะ
คัน มิสเตอร์คันบล็อก อืม
แล้วก็ ลาวคนลาวก็มีเรื่องอะไรเนี่ยแล้วก็
อ๋อที่เขาเขียนที่เคยก็ ลางๆเห็นพอเคยเห็นภาพอยู่
ครับครับครับแล้วก็มีรูปไอ้
อืม
พระแล้วก็ หมู่บ้านต่างๆอะไรเนี่ยเขียนหมดอ่ะเขาใช้เขียนเอาบันทึกเอาคือ
อืม
รูปถ่ายนี่มีน้อยแต่ส่วนมากรูปเขียนนั้น
ส่วนมากจะเป็นรูปเขียนเป็น
อ่า
เหมือนด้วย
ครับ มันไม่ใช่เหมือนธรรมดาฮะ
อืม เหมือน
เหมือนแล้ว
จิตวิญญาณเหมือนมีชีวิตอยู่ในภาพนั้นเลย
มีจิตวิญญาณใช่ใช่ ใช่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 
โอ้โห
อันนี้ผมงงอะว่าผมเองผมเรียนมาด้านนี้ผมยังไม่ได้เท่า
โอ้โห
ที่จะดึงออกมาไอ้
นะ
สิ่งนี้อ่า
อืม
ผมงงอะว่าเก่งมากๆคนนี้แล้วก็
อื ม
ที่งงอีกอันหนึ่งที่ว่าเขาเป็นนักสำรวจไม่ใช่ว่ามาเพื่อที่จะมาลุกรานหรือว่า
อ๋อ
มาเอาอะไรนะไม่ใช่ เข้ามาอย่างไปที่เขาไปที่เชียงใหม่นะฮะ เที่ยวเขียนเขินอะไรมีบางทีมี พระบ้าง คอขาดบ้างอะไรพวกอะไรเนี่ยที่เอาไปวางตามต้นไม้ก็มีอะไรเนี่ยตามถนนหนทางเยอะแยะของเก่าๆอะไรเนี่ยที่ทิ้งทิ้ง
ครับ
อะไรเขาก็เขียนไว้นะ โดยนี่
อ๋อ
อันเนี้ยคือถ้าไม่มี รูปเหล่านี้ เอามาให้เราดูเราก็เหมือน
เราก็จะมองไม่เห็น ว่า มันมี ต้น เชื้อเป็นเชื้อเป็นสายมายังไงนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เหมือนโกหกอ่ะใครพูดก็ได้อะไรเงี้ย
อา
มันไม่จริงอะไรเงี้ย
แล้วเป็นคนที่ทำให้เกิดร่องรอยของประวัติศาสตร์และแรกเริ่มเดิมทีที่จุดประกายของ
ใช่ใช่ใช่ครับ
การปั้น คุณูปการจริงๆเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างครับ
คือ ทาง ทางคุณ
สยาม
สยามเนี่ยติดต่อมาแล้วก็ ทางนอร์เวย์ด้วยเขาพอใจในที่ผมปั้นรัชกาลที่ห้าไว้อะไรที่อยู่ที่นั่น
อ๋อ อาพอใจ อาทีนี้คานบล็อกมายังไงทีนี้มา
หลายอย่างหลายอย่าง ครับ
เอามายังไงทีเนี้ย
ก็มี ผมก็บอกให้คุณสยามให้หารูป แล้วก็เท่าที่จะหาได้เอาเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
หาได้ เอ๊ะคุณูปการหลักๆของคานบล็อกท่านมีอะไรกับประเทศไทยกับเราชัดๆกับหลักๆเลย
คือเข้ามาจริงๆ คือคุณกันบ็อกเนี่ยเป็นนักสำรวจนะ
ไม่ใช่เป็นคนขับเรือมาเป็นอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาใช่ไหมครับ ใช่ไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้ต้องถามคุณสยามโดยตรง
ครับครับ
อ่า เพราะผม
อืม
ที่อ่านมาผมก็
ต้องไปหาคานบล็อกอีกรอบ
กับ
ครับ
อ่า คือ ผมว่าคานบล็อกเนี่ยมันเหนือกว่าอะไรอีกนะเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแค่ประเทศไทยนะที่มา อินโดนีเซียก็ไปที่ไอ้บูโรบูโดเนี่ย
โบโรพุทโธ
ใช่ใช่บูโรพุทโธอ่ะ
โบโรพุทโธ อื
นั่นก็ใช่นะฮะ
ม ครับ
คานบล็อกก็ไปค้นคว้าที่นั่นด้วย
อ๋อ
อ่า
เป็นนักสำรวจแล้วก็ ขุดค้น
ใช่ใช่
ขุดคุ้ย
ค้นคว้าฮะหาค้นคว้า
ค้นคว้า
ใช่ใช่
เขี่ยหา หาทุกอย่างเพื่อมาสนับสนุนสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต
คืออันนี้หมาย อันนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะมาฮุบมาอะไรไม่ใช่นะเข้ามาแล้วค้นคว้าเราบันทึกไว้บันทึกไว้บันทึกเป็นหนังสือ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขียนก็ไม่ใช่เขียนแค่นี้นะ
อืม
ไปที่อังกฤษก็ไปเขียนเป็นหนังสือเป็นภาษาอังกฤษไว้
คันบล็อกเนี่ยอืมอ้าวแล้ว
ไปที่เยอรมันก็มี
เขาเขาพื้นเพเป็นคนนอร์เวย์หรือ
นอร์เวย์
อ๋อ
คือเป็นนักค้นคว้าจริงๆไม่ได้หวังอะไรจากนอกจากไอ้ ที่จะบันทึกไว้เลยยัง แม่ผมว่าเขาเสียสละน่าดูเลย คือ ทึ่งทึ่งทึ่งในตัวเขามาก
อืม ทีนี้พอปั้นเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปประดิษฐานที่ไหนครับ
นอร์เวย์
เอาไปที่นอร์เวย์เลยเหรอ
ครับจะเอาไว้ที่นั่นที่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ชื่อ
ที่นอร์เวย์ฮะ
ชื่อ
ออสโลที่
ออสโลที่นอร์เวย์นะ
ครับ ครับพิพิธภัณฑ์ ที่หอสมุดแห่งชาติของ
นอร์เวย์
นอร์เวย์ฮะนอร์เวย์
อ๋อ
วันที่27เนี่ยไป
ที่27เดินทางนะครับเรือใส่เรือหรือเครื่องบินไม่แน่ใจน่าจะเครื่องบิน
ครับ ครับ เครื่องบิน
นะ เออเครื่องบิน
ตอนนั้นรัชกาลที่5ก็ไปเครื่องบิน
อืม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  โอ้ยิ่งใหญ่มากน้อยน้อยมากที่ คนจะได้รู้ได้เข้าใจได้เห็น
ผม ทาง ท่านทูตนะแล้วก็ ท่านผอที่มาจากนอร์เวย์เหมือน
ครับ
ทุกคนนะที่เข้าที่อยู่ เขาบอกรู้สึกตื่นเต้นมากๆ 100 กว่าปีไม่มีเลยรูปในคานบล็อกไม่มีไม่รูปปั้นไม่มีเลยเขาดีใจกันทุกคนนะที่
อืม
จะมีรูปปั้นมาเก็บไว้
มันเป็นเครื่องยืนยันความมีอยู่จริงของ
ครับ ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าของพระบรมสารีริกธาตุของอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ ครับ
อืม ครับ เจริญพรสาธุ